ทำเสร็จก็ประมาณนี้ครับ
สวยครับ ครับวันนี้ เรามาดู โรงเรียนสามหมอนนทัน
สามหมอนนทันครับ บูธนี้
เสียอย่างเดียวนะเขา ใส่อำเภอก็เลยยังไม่รู้ครับว่าอยู่อำเภอไหน นะครับเรามาดู โครงการครับผลงานครับ
ทำ
เป็นการทำพรมเช็ดเท้าเรามาดูเครื่องมือครับ
พรมเช็ดเท้าครับ นี่ครับ
มีเครื่องมือที่ เขามีหลักทำดู แล้วก็ค่อยๆ
ไม่ได้ใช้กระสอบปาล์มเนาะอันนี้เขาใช้เป็น ได้เขาจะเป็นเศษผ้ามาขึงอย่างนี้เลย
ค่อยๆอะไร นักเรียนทำให้ดูนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ได้แค่ดูผลงานครับแล้วก็ กระบวนการทำนะครับ สินค้า ผลงาน ที่เราทำขึ้นมาครับสวยงามมาก
ข้างหลังนะครับข้างหลัง
โอ
นี้
ข้างห่ลังก็สวย สุดยอดครับ โอ้เสียดายมากนักเรียนไม่อยู่ครับตอนนี้นักเรียนไปกินข้าวครับ ยอด
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณครู ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดู ซุ้มของโรงเรียน อะไรเนาะ บ้านปอแดงอำเภอไหนครับเนี่ย อำเภอชนบทไม่ไกลไม่ ใกล้กับอำเภอบ้านแฮดครับเดี๋ยวเราจะข้ามเขตไปดู
ไม่ไกล
เป็นโรงเรียนที่ ใช้ นวัตกรรมบ้านตัวเองนี่แหละครับสปาณปอแดงนะครับ วันนี้ก็มีคุณครูหลายท่านนะครับมา รับบริการนะครับ นวดเท้าเรามาดูเลยครับ นี่นักเรียนของเรา นักเรียนของเราน่ารักมาก สุดยอดครับ อุ้ยมองเห็นมีสมุนไพรครับขายสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นมีอะไรบ้างเนาะ มีอะไรบ้างเนาะนักเรียนเนาะ อ๋อมีเกลือสปา มี มะกรูดอะไรเหลืองๆนะครับเนี่ย เกลือมีเทียนด้วย ใช่เทียนไหมครับเนี่ย อ๋อเทียนหอม สุดยอดครับ โอ้ยเป็นหนึ่งอาชีพครับที่น่าสนใจครับ ปกตินี่รับบริการ เท่าไหร่ครับค่าบริการ
อันนี้มันต่อเนื่องจากทุนโครงการทุนยากจนพิเศษที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อเป็นโครงการทุนยากจนพิเศษ
ค่ะที่ว่าเราทำโครงการเราได้อยู่ที่โรงเรียนรับมา แล้วก็นวดตัวนวดเท้าบางที จะโชว์ก็คือลำบากเราต้องทำห้องไปเปลี่ยนชุด ก็เลยแปลงมาเป็นสปาเท้าค่ะ ก็มาใช้กับตัวเองก็รู้เรื่องเกี่ยวกับการพับเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายดีค่ะ
ถือว่าสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเวลานักกีฬาบาดเจ็บก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ รักษาเพื่อนตัวเองนะครับ เวลาไปแข่งกีฬานะครับ
ตัวเด่นของเราก็คือที่มาสปาก็คือ
อืม
กากกาแฟจากอเมซอนนะคะ
โอ
โอ้
ขออนุญาตนะคะ
้
ตัวกากกาแฟนะคะ ที่เขาใช้ทิ้งทุกวัน
ครับ
เราก็เอามาผสมโลชั่น
เราไปขอใช่ไหมครับ
อะไรก็ได้ขอค่ะเพิ่นให้เลยค่ะ
อ๋อดีครับ
มาถ่าย YouTube
แล้วก็ เอามาผสมโลชั่นที่แบบมีมอยเจอไรเซอร์หน่อยเพื่อที่จะมาสปาทำเป็นแบบว่าหมักเท้าค่ะ แล้วก็เราจะทิ้งไว้สัก
ครับ
10-15 นาทีเท้าเราก็จะรู้สึกว่ากลิ่นดีขึ้นนะคะ คือดับกลิ่นเท้านะคะ ส่วนที่สครับก็คือผัดเซลล์ผิวของเท้าค่ะ
ครับอันเหลืองๆนั่นเหรอครับ
จะ ใช่ค่ะทำจากกลิ่นส้มนะคะ
ทำมาจากอะไรครับ
เป็นกระปุกเราหาซื้อได้นะคะ
อ๋ออ๋อ
ตาม ง่ายค่ะปุกหนึ่ง39 บาทเท่านั้น
สุดยอดครับ
ถ้าเราจะไปหมักหน้าก็ได้นะคะ แต่เราต้องไปผสมน้ำผึ้งหน่อยอะไรที่มันถนอมหน้าเราค่ะ
อ๋อ เป็น เศษกาแฟเนาะ
กากครับกาก
โชคดีบางทีเขาก็มีกากของชาเขียวปนด้วยค่ะ
พวกร้านกาแฟก็จะมีอ่ะอืม อืม
เพราะว่าตอนแรกที่หาข้อมูลเขาให้สครับเท้าสาหร่ายบดชาเขียวผูกหนึ่งก็700-800ค่ะสู้อันนี้ไม่ได้
อืม
สุดยอดครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ติดตามที่ช่องโรงเรียน